อุตุฉบับที่ห้า พายุเคลื่อนจากอีสานมาตะวันออกและกลาง พายุฤดูร้อนแรง สี่สิบห้า จังหวัด ทั้งฟ้าผ่า ฝนแรง ลูกเห็บตก พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลูกยาชัยทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามพายุฤดูร้อนที่จะสร้างผลกระทบ ทั้งภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก และแนวโน้มที่ในด้านของพายุฤดูร้อน และความชื้นจะถูกไล่จากภาคอีสาน มาภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคเหนือทางตอนล่าง จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับในวันนี้และวันพรุ่งนี้ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคม จะเริ่มมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ เกิดจากอะไร แนวโน้มที่พายุฤดูร้อนรอบนี้จะเกิด ก็เนื่องมาจากในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาประทะ ประทะกับอากาศร้อนเดิม อากาศร้อนสะสมของประเทศไทยทางตอนบนในช่วงนี้ รวมถึงจะมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามา จึงทำให้เกิดแนวประทะอากาศ เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นนะครับ ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกและฟ้าผ่าเกิดขึ้น ซึ่งจะเริ่มจากภาคอีสานก่อนนะครับ ไล่เรียงมาเรื่อยๆ มาภาคตะวันออก ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล และบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนนะครับ ฝนจะไล่เลียงมาเรื่อยๆ จากการพัดนำความชื้น และแนวประทะอากาศจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาประทะ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน ห้าถึงแปด องศา ส่วนภาคอื่นๆ ก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับนะครับจะทำให้หลังจากที่มีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ ก็จะทำให้ภาคเหนือโดยเฉพาะทางตอนบนๆหน่อยนะครับ และภาคอีสานโดยเฉพาะอีสานฝั่งตะวันออก ก็จะมีอากาศเย็นลงนะครับ ดังนั้นก็ขอให้เตรียมเสื้อแขนยาวเสื้อกันหนาวเอาไว้อบอุ่นร่างกายนะครับ ดูแลสุขภาพในช่วงที่อากาศแปรปรวนในช่วงนี้ ซึ่งแนวประทะอากาศจะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนบางพื้นที่ จะเริ่มตั้งแต่ในวันนี้ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคม โดยแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยง เสี่ยงภัยสูง ที่จะมีพายุฤดูร้อนพื้นที่สีแดงในวันนี้ บริเวณพื้นที่จังหวัดลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว จันทบุรี ตราด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ยโสธร และอำนาจเจริญ ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางสีเหลือง เฝ้าระวังพายุฤดูร้อนในวันนี้ บริเวณพื้นที่จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เลย พิจิตร นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด พิจิตร นครสวรรค์ ชัยนาท สุพรรณบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชลบุรี และระยองนะครับ เนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนอากาศแปรปรวนประเทศไทยตอนบน ฝนตกหนักบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง มีผลกระทบในบางพื้นที่ ในวันนี้ สิบหกถึงยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ มีนาคม หกแปด บริเวณประเทศไทยตอนบน จะมีสภาพอากาศแปรปรวน พายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ในช่วงที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคม หกแปด หลังจากนั้น อุณหภูมิจะลดลงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงแปด องศา ส่วนภาคอื่นๆ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน จะแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง หรืออยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผล และเตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตร และสัตว์เลี้ยง รวมถึงดูแลสุขภาพในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วย โดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในวันนี้ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณพื้นที่นครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณพื้นที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วน สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ กำแพงเพชร สุโขทัย และตาก ภาคกลาง บริเวณพื้นที่อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณพื้นที่ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ บริเวณพื้นที่ทางตอนบน จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ส่วนสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นในช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มีนาคมนี้นะครับ ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร อ่าวไทยตอนบนและอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ส่วนชาวเรืออ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง และห่างจากฝั่งรวมถึงทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าว ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ต่อไปแอดจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวันร้อนจัดบางพื้นที่ พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่ง บริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากจังหวัดเลย ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสก่อนนะครับ ลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไป พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากนครสวรรค์ สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา สูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนโดยทั่วไป พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากระนอง พังงา และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอการติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ